สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NSG ครับกับเกม Nuclear Day Survival นะครับการอัปเดตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมก็กว่าจะได้กลับมาเล่นก็ ติดภารกิจอันใหญ่หลวงนะ ฮะก็เลยกว่าจะได้มาเล่นก็นะครับ ก็ตกไปวันที่ 17 แล้วนะฮะซึ่งนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะครับ ในเวลากลางคืน นะครับเล่นมาก็วันต่อไปถึงจะได้ปล่อยคลิปกันนะครับ ก็ มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆครับก็คือมีการ เพิ่มกิจกรรมหลังจากที่อัปเดตมา 2-3 ครั้ง อันนี้ก็มีการเพิ่มกิจกรรมนะครับ หรือเพิ่มอีเวนต์ให้เกมดำเนินการต่อได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือเพิ่มไอเทมสำหรับ กดประตูในบทนำนะครับ เพิ่มไอคอน ไม่ได้เพิ่มไอเทมเพิ่มไอเทม แล้วก็ การชกต่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเวลาหมู่บ้านจาก 8 เป็น 6 นะครับ ขยายช่องทางการจัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็แก้ไขหมานะ แก้ไขสุนัขนะแก้ไขข้อบกพร่องในการซ่อมรถเข็นเด็กนะ หรือบางคนอาจจะติด บั๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มีการ แก้ไขบั๊กให้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า กับ Nuclear Game Nuclear Day นะครับ กับ part ที่ 17 นะครับ โอ้ก็นานมากนะประมาณสัก 3 เดือนได้นะครับ ที่ แบบไม่ได้มาเล่นนะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีภารกิจใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คงจะต้องไปที่ หมู่บ้านนะครับหรือ อะไร นะครับ เช็คก่อน ในตัวเราก็มีกระสุนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ นะครับ อันนี้นอนได้นะครับ พลังงาน 80 โอเค อันนี้หรือเปล่าโต๊ะคงโต๊ะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สมาร์ทครับ ก็คือ ส่วนนี้ได้ดินปืน เราก็ต้องใช้ เหล็กนะครับเหล็กตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองเช็ค ดูนะครับว่ามี แมปเปิดอะไรหรือเปล่า Valley Forest นะครับ อันนี้ก็ base อันดับแรกคงจะต้องไปที่แอนฮิลก่อนนะครับ แต่ระหว่างก่อนที่จะไปนะครับ เราเอา พวกของเก่าไปขายนะครับ ตาม step ของเรา มีอะไรเก่าๆไปขายบ้าง ที่ขุดนะครับ พลั่ว ครับ พลั่วกระสุนมีพลั่วมี โอเค เราจะแวะไปที่เมืองแอนฮิลนะครับ เพื่อ จะมี ภารกิจให้เราได้ ดำเนินการต่อ ตอนนี้ไม่รู้เลยนะครับ ว่าจะต้องไปภารกิจ ที่ไหนนะครับอ๋ออันนี้ ไม่ได้มีบอกเลยนะฮะ Diary นะฮะ อันนี้ยังไม่เคยอ่านเลยนะแวะอ่านทำไมThe Flash Flash นะครับ แสงแฟลชจ้าสว่างคำตอบของเธอมาถึงแม้กระทั่งใต้ดิน ก่อนที่เสียงไซเรนจะดังขึ้น และแล้วความเงียบงันและสิ่งเดียวที่ฉันคิดไว้ได้ก็คือความโชคดีนะครับ ขาทั้งสองข้างพาไปยังที่ที่ถูกต้องด้วยตัวเองไปยังในห้องใต้ดินของบ้าน ฉันออกจากที่นั่นด้วยความ ปวดท้อง ฉันอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของฉันหยิบของที่ต้องการแล้วกลับไปที่ห้องใต้ดิน ฉันเฝ้าดูเหมือนเมืองนี้อยู่หลายเดือนนะครับ ฝูงชนนะฮะโค ฝูงชนวิ่งไปมานะครับ เสียงปืน เสียงระเบิด เสียงไฟไหม้ นะครับ แล้วก็ The Summer นะครับ ฤดูนั้นร้อนมากครับ ฤดูใบไม้ร่วงก็มาถึงอย่างไม่คาดคิด ฉันไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในวัฏจักรนี้มานานแค่ไหนแล้ว เอาไปหาอะไรกินครับที่แผงขายของใกล้บ้านนะครับ ซ่อนตัวจากคนอื่นเหมือนฉัน แล้ววิ่งไปมาที่ห้องใต้ดินไปที่รังของฉัน ซึ่งในที่สุดก็เริ่มจมลง ฝนตกหนักจนบ้านของฉันพังหมด ฉันไม่เคยรู้เลยว่า น้ำมาจากไหนครับ อากาศเริ่มหนาวแทบไม่มี ภาพถ่ายบนถนนนะ ฉันต้องออกจากที่นั่น อะไรประมาณนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็น diary ของเขาChester Glory Soul Hospital Location นะครับ เป็น location อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลอง วิ่งหานะครับ อันนี้ก็คงไม่ยิงเราหรอกมั้ง เนาะ ผมลองวิ่งหาเขาเรียกว่าภารกิจกันก่อนนะ มันจะมีไอเทมขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ก็คงจะเป็น สิ่งนี้นะครับ เราลองเท่าไหร่200ซื้อมาดู ตัวนี้ มันจะเป็นanti-rad นะครับช่วยลดระดับรังสีได้ 30% โอ้ อนาคตเราจะต้อง มีรังสีขึ้นตรงนี้แน่นอนนะครับ ในอนาคตนะ แน่นอนแล้วครับ แน่นอนละสิ่งที่ขายไม่ได้คือหนังหมานะฮะขายไม่ได้ เอาไปทิ้งเรี่ยราดที่ไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ ไปที่บาร์ก่อน เดี๋ยวผมเช็คบาร์ก่อน ส่วนมาก อะไรหลายๆอย่างมันก็ต้อง เริ่มต้นที่บาร์ ทอล์กดูสิ ทุกอย่าง เหมือนจะเป็นภารกิจนะครับ กลับมา เมื่อคุณมีเงิน โอเค กลับมาเมื่อคุณมีเงินนะครับเหมือนเป็นภารกิจไหม ไม่ใช่ภารกิจ มีเงิน มาบอกว่าเอามาแชร์กัน มีอะไรให้ฉันช่วยป่ะอะไรประมาณนี้แอนดิวบอกว่า ฉันได้ยินมาว่าคุณชกต่อยฉันเริ่มสนใจเรื่องนั้น เบ็ดก็คือ25โทเค็นนะครับ ถ้าคุณแพ้ลืมไปเลยว่าคุณแน่ใจหรือว่าคุณพร้อม25โทเค็น yes พร้อมแล้ว กลับมาเมื่อคุณ 25 โทเค็น เราไม่มี เงินที่เป็นโทเค็นนะครับ เราก็ นั่นแหละ ไม่รู้ต้องเอาเงินอะไรอะไรยังไงนะ25โทเค็นเนี่ยลองไปหา นะครับ เจคอบ ยุ่งอยู่โอเค เหมือนเดิม มันพร้อมเหมือนที่จะยิงเราตลอดเวลานะ คุยกับเวนเยียนดู กล่องนี้ เอาเราพุทหนังหมาลงไปนะครับ คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้คุยกับเวนเยียนหน่อย เรากำลังวางแผนนะครับในการเดินทางการสำรวจ เราสองคนรู้จักกันมานานเหลือเกินนะหัวใจ ของเธอช่างเจ็บปวดแต่เธออายเกินกว่าที่จะพูดออกมาข้างในเราต่างรู้เกินเรารู้ดีว่าเกมนี้เป็นยังไงและเราจะเล่นมัน โอเค ในเมื่อในแอนเมืองแอนฮิลไม่มีอะไรแล้วเราไป แวะดูที่หมู่บ้านนะครับเขาบอกว่าจาก8 นาทีไอ้8 ชั่วโมงนะก็จะเหลืออยู่ที่6 ชั่วโมงนะครับเราก็ไปเยี่ยมเยียน มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันบั๊กนะครับมันก็ นี่ไง เมื่อกี้มีเลข0ด้วย เร ค่อยๆไปเหมือนเดิม หมดแม็กเลยเหรอ หรือว่าเมื่อกี้มันแค่ ไม่กี่นัดใช่ไหม คงใช่ละ เก็บมาให้หมดครับ อันนี้มีแค่หนังสุนัขนะครับเราไม่เอาครับ เรามีเยอะแล้ว แต่ในอนาคตนี้อาจจะต้องเอาก็ได้นะ วันนี้ไม่มีสี ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะแค่เฝ้าของอะไรเงี้ย ไม่มีของ มีแต่หลุมให้ขุด ว่าแต่ว่ามันจะมีตัวภารกิจหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับการชกต่อยครับภารกิจตัวนี้เขาบอกให้ผมไปหาเงินมา25โทเค็น อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้25โทเค็นเนี่ย หาจากไหน นะถ้ามันไม่มีอะไรที่มันอยู่ในภารกิจให้ตามหาเดี๋ยวผม ไม่รู้เหมือนกันนะ <gasps> เศษเหล็กสำคัญเศษเหล็กสำคัญเศษเหล็กสำคัญ โอเคของน่าจะเต็มแล้ว อาจจะมีสุนัขก็ได้ โอเค เรียบร้อย ต้องไปหาภารกิจจากไหนอะเนี่ย เอาจริงนะ Active ภารกิจเราก็หมดละ หรือว่าใครมี อะไรแนะนำเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับก็สามารถ พิมพ์เข้ามาได้ครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆเลย <laughs> ไม่รู้ไปอยู่ไหน อันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับของอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้ แล้วก็สิ่งที่ต้องพกไปคือกระสุน นะกระสุน30 นัดนะครับ ทำกระสุนเอาไว้ก็คือ ทำสิ่งนี้2 ป๋อง นะครับแล้วก็ อัดดินปืนนะครับซับติง ติง เรียบร้อย ดูซิ ได้มา30 นัดเรียบ นี่เรา พุทนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาสำรวจ ไปแล้วนะครับนะ โอเคแล้วตอนนี้ก็เหลือ6 ชั่วโมง อื่นๆ โอเคเดี๋ยวผมไปลองหาสำรวจ นอกเกมดูนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมลองเข้ามาเช็คดูว่าใน part ที่17ของเรานี่จะมีอะไรให้อัปเดตมีอะไรให้เล่นหรือเปล่าตอนนี้ก็ แอนเมืองก็ไปเที่ยวมาละ หมู่บ้านก็ไปเที่ยวแล้วโอเค กอรี่โซ เดี๋ยวลองเข้าไปดู โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์มีอะไรคอมเมนต์ นะเดี๋ยวผม จะลองทำตามดู <laughs> นะครับ มีอะไรแนะนำกันครับนะครับผมสวัสดีครับ เย้